ดูดิทุกคน ดูดิ ใหญ่ขนาดไหน ทุกคนเห็นเล็บรอยเล็บพ่อใหญ่ไหม หมัดผมหนึ่งหมัดสองหมัดสามหมัดนี่ ดูรอยใหญ่มากนะฮะ รอยซ้างแต่ว่าไม่ได้มีแค่รอยซ้างทุกคนดูแล้ว มีรอยเก้งด้วยนะ เก้งกวางดูดิ โอ้ทุกคน สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมเต้คนป่านะทุกคนนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมายังในพื้นที่ป่าใหม่ซึ่งผมยัง ไม่เคยเดินแล้วก็ยังไม่มีใครนะครับผมนะเข้ามาเดินด้วยนะครับผม เป็นพื้นที่ที่ห่างไกลมากๆทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเข้ามายังในป่าทุกคนนะ ผมเนี่ยก็เสียวสันหลังวูบวาบวูบวาบนะทุกคนพื้นที่แถวนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีพ่อใหญ่นะทุกคนนะพ่อใหญ่นะ เเดินอยู่บริเวณแถวนี้ทุกคนนะ ก็น่ากลัวอยู่นะครับผมก็วันนี้ ผมก็จะมาสำรวจพื้นที่ป่าใหม่นะครับผมแล้วก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนนะแต่ตอนนี้เนี่ยระหว่างทางเนี่ยผมเจอกับต้นมะนาวผีนะทุกคนนะซึ่งต้นมะนาวผีเนี่ยเป็นต้นไม้ที่หนักมากแล้วก็ทำพวกเสาบ้านหรือว่าเอาไปแต่งประดับเป็นพวกเสาบ้านหรือว่าทำที่นั่งจะสวยมากนะทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีเยอะมากๆนะครับผม ก็หน้าตาต้นมะนาวผีจะเป็นไงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะแต่ว่าตอนนี้ผมเจอแต่ต้นเล็กนะครับทุกคนนี่ นี่นะครับทุกคนนี่ครับทุกคนเห็นต้นพวกนี้ไหมที่ขึ้นเรียงรายกันที่มีหนามครับผมนั่นก็คือต้นมะนาวผีนะทุกคนนะ ซึ่งต้นมะนาวผีเนี่ยเป็นต้นไม้ที่หนักมากแต่ว่าถ้าโดนน้ำนี่ผุง่ายมากเลยนะครับผม แต่มันจะแข็งมากแต่มันดบเป็นแพ้น้ำทุกคน นี่ตอนนี้พวกคนผมเดินเข้ามาในร่องนะครับผมเป็นร่องน้ำที่แห้งขอดแล้วทุกคนนะ ก็จะเข้าไปสำรวจป่าทุกคน แล้วก็ดูว่ามีอะไรกินได้บ้างไม่ได้บ้างทุกคนนะ ก็จะไม่เข้าไปลึกมากเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่า กลัวนะครับกลัวจะออกมาไม่ได้เพราะว่ากลัวจะหลบนั่นแหละครับผม นี่ทุกคนดู แล้วก็เรามาดูว่าเราจะเจอร่องรอยสัตว์อะไรบ้างนะครับผมนะ ไป นะครับผมตอนนี้เนี่ย ผมมาเจอกับ เรื่องน่าตื่นเต้นเลยทุกคนนะ ซึ่งเข้าป่ามายังไม่ลึกมากเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็เจอเรื่องน่าตื่นเต้นแล้วทุกคนนะมาดูว่ามันคืออะไรนะครับ ผมบอกว่าถ้าคนเจอทุกคนต้องอึ้งเหมือนผมอึ้งแน่ๆเลยนะครับผมนะ นี่ นี่ครับทุกคนนี่ก็คือ มูลช้างนะทุกคนนะ ก้อนเบ้อเร่อเลย นี่แต่ว่าน่าจะเป็นมูลช้างที่นานแล้วทุกคนนะ ก็เส้นทางล่องนี้เนี่ยผมว่า แล้วว่ามันโล่งผิดปกตินะทุกคน นะ ก็การเดินการราเนี่ยมันต้องระวังนิดหนึ่งนะทุกคน นะทุกคนนะ ก็อย่าประมาทไม่ได้เลยนะต้องแลซ้ายแลขวานะครับผม พี่ใหญ่ของเราเนี่ยเขาเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ก็จริงแต่เขาเดินเนี่ยไม่มีเสียงเลยทุกคนนะ แล้วก็เขาชอบทานใบไผ่พวกเนี้ยเป็นอาหารนะครับผมนะ ตอนนี้ผมตื่นเต้นมากเลยนะครับผม โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเดินทางต่อดีกว่า นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมเดินมานะคนนะ ท้องฟ้าก็ เป็นวันนี้เป็นวันที่เหมือนฝนจะตกมั้ง มืดครึ้มมากๆทุกคนนะ เดินมาเนี่ยผมรู้สึกวังเวงมากแล้วก็มันเงียบสงบมากเลยทุกคนนะ นั่นเป็นร่องที่พ่อใหญ่เนี่ยใช้เดินด้วยแล้วก็ นะครับผมนะ ผมก็ว่าทำไมมันโล่งผิดปกตินะร่องนะทุกคนนะ ก็ในเป็นร่องที่พ่อใหญ่เขาเดินด้วยซึ่งการเดินป่าอย่างนี้ทุกคนผมบอกเลยว่า ต้องแลซ้ายแลขวานะครับผมนะต้องมองสายตาต้องเพ่งเล็งให้ไวนะครับ นะเสียงดังเยอะไม่ได้นะครับผมนะ พ่อใหญ่เราเนี่ย เขาก็เป็น พี่ใหญ่ที่เดินเงียบเหมือนกันนะผมจะบอกเลยว่าเงียบมากๆนะถ้าเขาไม่เดินถ้าเขาเดินช้าจะเงียบมาก นะครับ ซึ่งประสาทสัมผัสเขาก็ไวกว่าเราด้วย ผมเลยต้องระวังมากทุกคนนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็จะเดินทางต่อไปเรื่อยๆก็จะสำรวจไปเรื่อยๆนะครับผม ว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะครับนะ นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เดินออกมาจากล่อง ทางเมื่อกี้แล้วนะครับผมนะซึ่งผมรู้สึกว่ามันดูไม่ปลอดภัยและอันตรายมากนะทุกคนนะ ระหว่างที่เดินออกมานะครับผมก็กล่าวว่า จะไปดื่มน้ำด้วยนะครับในลำธารนะทุกคนเป็นเอ่อ มันมีห้วยทางนู้นนะทุกคนผมก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนหรอกแต่ว่าเห็นเขาบอกอยู่ทางนู้นนะครับระหว่างทางเดินมาก็เจอ นี่ทุกคน เรื่องให้ตื่นเต้นอีกแล้วนะทุกคนนะดูดิ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอาทิตย์แล้วนะ มูล นะครับผมมูลสัตว์ หรือว่าพ่อใหญ่พี่ช้างของเรานั่นเองนะทุกคน นี่แหละ นะครับเหมือนล่องเดินมาทางนี้นะทุกคน รอยเขาเนี่ยทุกคนดูดิ รอยนะ เหมือนมีคนเดินนะทุกคนนะดูดิ รอยโคตรใจอะ รอยโล่งๆอย่างนี้ผมบอกเลยว่าเป็นรอยที่ ค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะโอ้ย ดูดิ มาดูนี่นะครับ โหดู อุ้ยรอยเท้ายังใหม่ๆอยู่นะทุกคน ดูดิ ใหญ่มาก ดู ดูดิทุกคน ดูดิ ใหญ่ขนาดไหน ทุกคนเห็นเล็บรอยเล็บพ่อใหญ่ไหม หมัดผมหนึ่งหมัดสองหมัดสามหมัดนี่ ดูรอยใหญ่มากนะฮะ รอยซ้างแต่ว่าไม่ได้มีแค่รอยซ้างทุกคนดูแล้ว มีรอยเก้งด้วยนะ เก้งกวางดูดิ โอ้ทุกคนดูนะเหมือนเขาเดิน เดินผ่านตรงนี้ทุกคนดูดิ หลุมเบ้อเร่อเลยนี่ หลุมรอยเท้าทุกคนนะ โอ้ ใหญ่มากกะว่าจะลงไปทัน หานั้นหาน้ำนะครับล้างหน้าล้างตาทานข้างล่างหน่อย นะแต่ก็ยังไปได้อยู่ทุกคนเพราะว่าดูจากร่องรอยแล้วเป็นรอยเก่านะทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดู เอ่อ รอยที่เขาเดินนะทุกคนดูดิ โล่งมากเลยทุกคนนะ ใครที่ โล่งมากๆนะครับนี่ดูดิ มันเหมือนมีคนแบบ เดินทุกวันนะแต่ไม่ใช่นะครับผม นี่คือรอยทางเดินของเขาดูดิกิ่งไม้หักนะ นะครับ ก็ต้องขอโทษที่พูดเสียงเงียบหน่อยนะ เพราะว่าบางทีเราก็ต้อง save ตัวเองนิดหนึ่งนะครับผม ร่องรอย นี่ ดูสถานการณ์แล้ว น่าจะลงมา โอ้ยตกใจหมดทุกคน เสียงนกขุนทองนะครับ ตกใจหมดเลย เสียงนกนะ นี่ ร่องรอยเนี่ยเขาน่าจะมาหาน้ำทางตรงนี้ นี่ผมจะพามาดู ผมก็จะลงมาหาน้ำดื่มด้วยเหมือนกันนะ ดูดิร่องรอยนะฮะ แต่ว่ารอยมาไม่ถึงตรงนี้นะ แต่ว่าทุกคนดูนะโล่งๆอย่างนี้นะ อันตรายนะครับผมซึ่งเขาเดินบ่อยนะ อันตราย โล่งๆอย่างนี้นะ เราจะมาดูว่ามีอะไรไหม อุ้ยนกเจียวตัวเบลอเลย นกเบาๆนกเบาๆ นกเจียวตัวเบลอเลยทุกคน นกอินทรีตัวเบลอเลย โอ้ตัวใหญ่มาก เมื่อกี้ทุกคนเห็นนกอินทรีไหม ตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าไก่ชนอีกนะครับผม โอ้โห ใหญ่จริง นี่ทุกคนดู รอย พี่ใหญ่เราถูตัวนะ สูงกว่าผมอีกอะ ดูดิ ดินเนี่ยนะครับผม นี่รอยดินทุกคนเห็นไหม เนี่ยดินร่วงเลย นี่ดินนะครับเริ่มมือผมอยู่ นี่นะครับเป็นดิน ดูดิ ดูจากรอยแล้ว น่าจะยังไม่นานนะ ที่พี่ใหญ่ลงมาแถวนี้เนี่ย นะครับผม น่าจะลงมาเล่นโคลนนะ แล้วก็มาหาน้ำกินด้วย นี่ทุกคนลำธาร ตอนนี้เนี่ยผมทะลุมาลำธารแล้วนะ ดูฝั่งโล่งๆเนี่ยน่ากลัวอยู่นะ นี่ทุกคนเจอมูลอีกแล้วนะ มูลพี่ใหญ่เรา นี่ นะครับ ดูร่องรอยลงมาที่ลำธารไหม อะไรวะ ดูจากร่องรอยเนี่ย ไม่เจอเลยนะทุกคน นู่น ทุกคนเห็นนกเหยี่ยวอยู่นู่นไหม
นี่ก็เป็นนกอินทรีที่รู้สึกว่าตัวใหญ่มากนะครับผมหรือว่าเหยี่ยวนะตามบ้านนอกจะเรียกว่าเหยี่ยวนะครับผมซึ่งเป็นนกที่ ตัวใหญ่มากผม ผมรู้สึกว่าตัวใหญ่กว่าไก่ชนตัวเต็มวัยอีกนะครับผมนะแล้วก็ ตัวเขาเนี่ยใหญ่มากหรือว่าสัตว์ป่าเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะกลัวนะ เสียงนกร้องเหมือนกลัวเขานะครับผมทุกคน ก็ประมาณนี้นะผมก็ไม่ได้รู้อะไรข้อมูลมากมายนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะเดินทางต่อถ้าเจออะไรผมก็จะนำเสนอเรื่อยๆนะครับ
นี่เลยทุกคน ที่ใหญ่ลงมาจริงๆด้วยนะ อุ้ยเขากินอะไรวะ นี่ดูดิเมล็ดเขาไปกินฟักของใครมาเนี่ยต้นฟักเนี่ย นะครับผม อืมงอกเลยทีนี้ ชิ้นใหญ่ๆทางด้าน โอเคเดี๋ยวผมจะล้างหน้าล้างตาก่อนนะครับผม แล้วค่อย คิดดูอีกทีว่าจะไปไหนต่อนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็ล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวก็จะเดิน สำรวจต่อนะครับ โอ้ย บอกเลยว่าตึงเตี้ยวมากๆนะครับผม อันนี้เดินตามลำธารนะ แล้วก็เสียงตอนนี้ไก่ป่าร้องดังมากๆนะครับผม นะ แล้วก็เมื่อกี้ก็เจอ นกอินทรีหรือว่าเหยี่ยวนะทุกคนนะตัวใหญ่มากเลยนะผมบอกเลยว่า ใหญ่กว่าไก่ชนตัวเต็มวัยอีกนะ มันน่าจะบินมาดูเสียงนกที่ร้องเมื่อกี้นะครับผมนะ ทุกคนนะครับผม ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆทุกคนดู รอยแบบนี้คือรอยเท้าช้างทุกคนนะ ดูดิ โอ้ บอกเลยว่า ไม่โอเคเท่าไหร่แล้วนะ ดูดิใหญ่มากๆนะฮะรอย คนดูรอยที่เขาเพิ่งเดินมาตรงนี้น่าจะยังไม่นานนะ นี่ดูจากตรงนี้แล้ว น่าจะวันสองวันทุกคนเห็นไหม รอยเขาเดินนี่จะเป็นร่องเลย ร่อง ซึ่งตรงนี้ เดินเดินไม่นานแล้วผมก็ไม่ใช่คนพื้นที่ทุกคน ผมก็จะไม่เสี่ยงไปต่อแล้วทุกคน ถ้าไปจะเอกันเนี่ย มันจะไม่ดีเท่าไหร่ทุกคน โอ้โหตรงนู้นลอยมาใหม่ๆเลยเว้ย ใหม่มากตรงนั้นแต่พาไปดูนะ โอ้โห โอ้โหรอย รอยใหม่ๆทั้งนั้น ซึ่งผมต้อง save ตัวเองนะ ทุกคนนะ ต้อง save ตัวเอง โอ้โหดูดิ ลอยลงมา ใหม่ๆเลยนะตรงนี้ โอ้โห ลอย รอยเหมือนเขาเดินกลับไปทางนี้นะดูร่องใหญ่มาก ดูนะครับคนดูรอย เสี่ยงมากเลย โอ้โทนต้นสายตรงนู้น เมื่อกี้เห็นมีนกเงือกบินนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะลองซูมเข้าไปดู
นี่นะครับผมก็เป็นนกเงือกคู่แรกที่ผมเจอในป่านะครับผม ซึ่งนกเงือกเนี่ยช่วงนี้ก็กำลังเข้าสู่ฤดูวางไข่นะครับผมหรือว่าฤดูผสมพันธุ์นะ ดูจากลักษณะแล้วนกเงือกสองตัวนี้ก็น่ากำลังจะเตรียม วางไข่นะครับผมนะ ก็ผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากก็ถูกผิดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะ ก็รู้สึกว่ามันก็สวยดีแล้วก็รู้ว่าฤดูนี้เป็นฤดูเริ่มวางไข่นะครับนกเงือกนะครับเพราะว่าผสมพันธุ์ นี่ครับนี่ก็เป็นตัวผู้นะทุกคนนะที่ทุกคนเห็นใน ภาพนี้นะครับผมตัวผู้นี่เขาจะมีเอ่อ หงอนบอกเขาเรียกตรงเอ่อปากเขานะครับ ใหญ่ๆหน่อยนะครับผมเห็นไหมทุกคนมันก็จะมีสีดำ นะครับตัวผู้นี่จะมี หงอนขึ้นมานะครับผมใหญ่ๆนะครับ ส่วนตัวเมียนี่จะเป็น ตัวข้างล่างนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะให้ทุกคนดูนะตัวเมียก็ลักษณะจะแตกต่างจากตัวผู้นิดหนึ่งนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับผมก็ตัวเมียนะครับผมก็จะไม่มีงอนใหญ่ๆนะครับผมเหมือนตัวผู้นะครับนี่เลยครับผม ก็ความรู้ผมเนี่ยก็ถูกผิดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะ ผมก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เรียนด้านนี้มาครับก็ จำเอาจากที่เราอยู่ในป่าพ่อแม่สอนแค่นั้นนะครับผมถูกผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะ ผมก็จะให้ทุกคนได้ดูภาพเรื่อยๆแล้วก็หลังจาก รู้สึกว่าพอสมควรแล้วเราก็จะเดินทางออก อันนี้ก็เดินทางนะครับผม ไปต่อนะทุกคนถ้าเจออะไรก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ
นะครับผมตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยได้เปลี่ยนเส้นทางแล้วนะ เสียงผมเนี่ยอาจจะเบาหน่อยทุกคนนะเพราะว่า ต้องใช้หูในการฟังนะครับผม อย่างมากเลยทุกคนนะต้อง save ตัวเองนะครับผม ก็เข้ามาในพื้นที่ที่แบบเรา ไม่เคยมาไม่เคยคุ้นชินนะครับผม แล้วร่องรอยแบบน่า น่ากลัวนะครับสำหรับผมนี่น่ากลัวมากเฮ้ย นี่นะทุกคน ทุกคนดูดิ ไปดูร่องรอยตรงนี้เห็นไหม รอยเขาใหญ่นะทุกคน save ตัวเองซะหน่อยนะทุกคน ก็ เห็นเขาบอกว่ามีบ่อน้ำซับอยู่บ่อหนึ่งทุกคนนะ บ่อน้ำซับเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยพวกเขาจะลงมาเล่นน้ำกันนะครับผมเป็นแอ่งน้ำคล้ายๆแอ่งน้ำนะ ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน นะครับผม แต่ก็กะว่าจะเดินขึ้นไปหาแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าต้อง save ตัวเองก่อน ต้องหาความปลอดภัยก่อนนะครับผมนะ ก็เป็น สารคดีสำรวจโลกที่แบบว่า รุนระทึกมากสำหรับผมแต่คนดูนี่อาจจะไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะต้องมาอยู่ในสถานการณ์จริงผมบอกเลย สถานการณ์จริงเนี่ยผมโคตรตื่นเต้นเลยครับผม บอกคำเดียวว่าโคตรตื่นเต้นนะครับ สุดๆอะไรวะ นะครับผม ระหว่างที่เดินอยู่เนี่ยนี่คือ รูสัตว์ชนิดหนึ่งนะทุกคนนะ ซึ่งเป็นรูปูนะทุกคนนะ ก็สามารถทานได้เช่นกันทุกคนดูดิ หลายคนคิดว่าอาจจะเป็นรูหนูรูสัตว์อย่างอื่นไม่ใช่นะรูปูนะครับผม รูของเขานี่ความลึกประมาณสองเมตรนะครับผมประมาณสองเมตรถึงหนึ่งเมตรนะครับลึกมากๆนะ ซึ่งเป็นสัตว์ที่กินได้แต่ว่า จะทำกินยากมากต้องขูดเป็นเม็ดๆเนี่ยเราทำให้เสียแคลอรี่ทุกคนดูดิ เยอะมากเลยนะ นี่ นี่ก็มีนะครับผม นี่มันคือรูปูนะครับผม เป็นปูป่านะครับผม โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเดินทางต่อครับ นะครับผมตอนนี้ทุกคน ผมเจอนกเงือกอีกคู่หนึ่งนะทุกคนนะ ซึ่ง อยู่ฝั่งนู้นแหละนะ มาครับเดี๋ยวมาดูกัน
นะครับผมก็มาเจอนกเงือกคู่ที่สองนะนกเงือกสอง ตัวนี้นะครับก็น่าจะยังไม่ได้เป็นคู่กันนะก็อยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าจีบกันหรือเปล่านะครับผมหรือว่าเกี่ยวพาราสีนะ หรือว่ากำลังจับคู่นะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ได้บอกนะครับว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่นกเงือกนะครับผมกำลังจะเอ่อฤดูวางไข่นะก็จับคู่ นะครับผมก็ดูนะครับผมเขากำลังจีบกันนะทุกคน นี่นะครับผม ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ซูมเข้าไปแล้วภาพมันแตกมองไม่ค่อยชัดนะครับผม ผมก็ยังเป็นมือสมัครเล่นอยู่นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ จะเดินทางออกจากป่าแล้วนะครับผมนะเดินทางกันต่อเลยดีกว่านะครับ
อุ๊ย นะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็มาเจอกับมะเดื่อยักษ์นะครับผม ซึ่งเป็นตระกูลมะเดื่อที่มีผลขนาดใหญ่ แต่ว่าต้นเขาเนี่ย จะไม่ใหญ่มากนะครับผมจะไม่เหมือนมะเดื่อน้ำที่เอ่อ อีกแบบหนึ่งนะครับผมที่ผลไม่ใหญ่ แต่ว่า ต้นเขาจะสูงใหญ่มากนะครับผม มะเดื่อชนิดนี้ทำไมผมถึงเรียกว่ามะเดื่อยักษ์นะครับทุกคนนี่ ขนาดผลอ่อนเขานะทุกคนนะดูดิ นี่แค่ขนาดผลอ่อนนะครับผมดู นะสองลูกเนี่ยเต็มมือเลยนะครับผมนี่คือมะเดื่อยักษ์นะครับผม ก็เขาสามารถ ใหญ่กว่านี้ทุกคนประมาณนี้นะครับผมถ้าแอปเปิลนะครับผมนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ผลเขากำลังออกเต็มต้นเลยทุกคนนะ มะเดื่อนี้ทานได้นะครับผมนะ ซึ่งผมก็ ไม่ได้เอาข้าวมานะถ้าเอาข้าวหรือว่าน้ำพริกมาเนี่ยผมจะทานให้ดูนะทุกคน นะมะเดื่อเนี่ยการกินมะเดื่อก็ไม่ยากนะทุกคนผ่าผ่าแล้วก็ไปล้างน้ำให้ยางมันแห้งนะครับผมก็ทานได้เลยไม่ว่าจะดองไม่ว่าจะทานสดนะครับจิ้มน้ำพริกนะครับผมนะ ลูกสุกก็กินได้ทุกคนแต่ตอนนี้มีลูกสุกไงถ้ามีลูกสุกเดี๋ยวผมจะกินให้ดูเลยผมบอกเลย คนนะก็สวยงามมากก็ ประมาณนี้ทุกคนนะโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดินทาง นะ ออกจากป่าทุกคนนะไปที่ชายป่าเนาะไม่รู้ว่า จะถึงตอนไหนเพราะว่าตอนมาก็ผมมาอีกฝั่งหนึ่งนะเป็นฝั่งที่ลำธารที่มีน้ำแล้วทีนี้ผมก็อ้อมมาอีกลำธารที่มีน้ำนะทุกคนนะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปบรรจบกันเมื่อไหร่นะครับผม โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดินทางออกจากป่าต่อครับผม นะครับผมตอนนี้ผมก็กลับมาถึงอย่างเส้นทางที่ผมไปทีแรกทุกคน ซึ่งขึ้นเขาตรงนี้เลยทุกคนนะเป็นร่องไม่เป็นร่องของ สัตว์ใหญ่เดินพ่อใหญ่หรือว่าช้างเดินนะทุกคนนะลงมาทางน้ำตรงนี้นะครับผม แล้วก็กลับไปล่องน้ำนู่นไปหาใบไผ่กินนะทุกคนเพราะว่า ข้างริมน้ำนี่ไม่ค่อยมีต้นไผ่นะครับผมนะ ซึ่งนี่ผมกลับมาถึงยัง แหล่งน้ำนะครับผมนี่เดินตามลงมาก็ทะลุกันนะในป่าเนี่ย ถ้าเราเดินมาทุกทิศมันก็จะเป็นเส้นทางทะลุกันทุกคนนะก็อ้อมไปไกลมากนะครับผม นะถ้าผมกลับทางเดินเนี่ยทางเดิมนะผมว่าน่าจะถึงไวกว่านี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ ไม่มีอะไรมากตื่นเต้นผมเนี่ยตื่นเต้นสุดๆแต่คนดูอาจจะตื่นเต้นกับผมหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่ารอยเท้าช้างเนี่ยโหเยอะมากแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับผม มีทั้งใหม่และเก่านะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็เป็นคลิปวิดีโอสำรวจโลกสารคดีนะครับผม นะครับผมไม่รู้เป็นสารคดีหรือเปล่าแต่สำหรับผม <laughs> ผมคิดว่าเป็นสารคดีสำหรับผมนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมนะครับผมก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผม ก็จะมีการมาค้างคืนแน่ๆนะว่ามาเฝ้านะทุกคนนะ พ่อใหญ่เดินผ่านเรานะจะเจอหรือเปล่านี่ไม่รู้อีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวต้องไปดูว่ามีโป่งหรือว่าพวกเอ่อบ่อโคลนที่เขาเล่นไหมในป่านะครับผม ช่วงนี้เนี่ยส่วนมากเนี่ย <coughs> พ่อใหญ่เราจะเข้าไปในชุมชนมากกว่านะทุกคนนะ จะเข้าทางชุมชน ซึ่งตอนนี้ผมก็จะไปหาเหมือนกันว่าเขามาจริงไหมนะครับ ผมก็มีชาวบ้านหลายคนบอกว่ามันเริ่มลงมานะครับ ผมเพราะว่าหน้าแล้งในป่าไม่ค่อยมีอาหารนะครับ ผมเขาก็จะมาหาพืชผักนะครับ ผมหรือว่าน้ำกินนะทุกคนนะนะในชุมชน โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะเดินทางกลับแล้วครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ผมกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับกับกับสารคดีสำรวจโลกนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย